ครับผมนิพลอุบล Channel มาเบิ่งลุงเอฟเพิ่นมัดข้าวครับ นี่แหละครับผมมัดข้าวอีหลีเพราะว่า <coughs> มันรถเกี่ยวลงบ่ได้ น้ำมันเลิกครับผม ต้องหันผม ก้าวลงไปก็ท่วม <laughs> ท่วมรองเท้าครับผม นี่แหละครับผม ใช้เท้ากด ก็ตอกดึงขึ้นมาบิด หลายคนซอยกันครับผม คุณยายเป็นผู้เลี้ยงเก็บ สุดยอดครับผม สะพายประมาณนี้ มัดเข่าแอว นี่ครับผม เอาตอกมัดแอวละบาดนี้ ลุยเต็มที่เพิ่นว่าบาดนี้
เลี้ยงอยู่รถ
พูนพ่อใหญ่ท่องเลี้ยงอยู่รถ ใกล้อยู่หลายคนเนาะ กดแบบนี้แน่นคักแล้วนี่ ผมบ่ได้กด ผมแค่ใส่ นิดเดียวผมก็ดึง <laughs> หมุนเลย <laughs> นี่แหละครับผม เอาดูชัดๆ เบิ่งใกล้ๆ
ออกหน่อย
ตึก บิด อยู่จึกต้องเอาตอกแช่น้ำก่อนครับผม ตอก
มันอ่อน
ไม้ไผ่ให้มันอ่อน มาต่อบ่
เนี่ย
เดี๋ยวผมหลบก่อน เอาดูวิธีมัดอีกทีหนึ่งครับผม เอาชัดๆอีกบาทหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เหยียบปุ๊บ บิด นี่ครับผม ไปต่อ ปุ่นต่อคัดหลังไปนี่นะครับ ของแท้ อันนี้ก็ซอยกันขนครับผม ลูกหลานเพิ่นหลาย คุณยายเลี้ยงอยู่ทั้งคุณ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผมผู้หนึ่งก็เลี้ยงอยู่รถเพิ่นซอยกันเอาขึ้นครับผม